สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาป .1 นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่2นะคะ เรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัวนะคะหน่วยนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถระบุสมาชิกในครอบครัว และความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันได้นะคะเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะว่าหน่วยนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะเราจะต้องเรียนรู้2เรื่องก็คือ 1. สมาชิกในครอบครัว 2. ความผูกพันนะคะ ความรักของสมาชิกในครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเรียนเรื่องสมาชิกในครอบครัวนะคะคุณครูจะถามนักเรียนนะคะว่านักเรียนนะคะ ครอบครัวของนักเรียนมีสมาชิกกี่คนนักเรียนสามารถตอบได้นะคะทีนี้มาฟังความหมายของคำว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะมากนะคะ เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัว โดยมีคุณพ่อและคุณแม่ ผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดู ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวไทยนะคะในสังคมนะคะ ปัจจุบันมีลักษณะของครอบครัวที่หลากหลายนะคะนักเรียนนะคะ ความสำคัญของครอบครัวถ้าไม่มีพ่อแม่นะคะก็จะไม่มีนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีผังนะคะมีผังของครอบครัวให้ดูด้วยนะคะ ว่าครอบครัวของนักเรียนนะคะ จะตรงกับครอบครัวประเภทไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะครอบครัวแรกนะคะ เป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะ ครอบครัวเดี่ยวก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อแม่และลูก พ่อกับแม่อยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา ซึ่งพ่อกับแม่บางครอบครัวอาจจะเป็นชายกับหญิง บางครอบครัวอาจจะเป็นชายกับชาย หรือหญิงกับหญิงก็มีนะคะ ครอบครัวที่สองเป็นครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวก็คือครอบครัวที่มีสมาชิก เป็นพ่อหรือแม่เพียงคนเดียวอยู่กับลูกนะคะ หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก ซึ่งพ่อหรือแม่นะคะ หรือผู้ปกครองนั้นอาจมีความหลากหลายทางเพศนะคะ ใน สังคมไทยเรานะคะ ทุกวันนี้นะคะ มันก็จะมีเพศ ทางมีเพศหลายเพศนะคะ ไม่ได้เป็น พ่อ แม่ที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันนะคะ ทุกวันนี้ ครอบครัวที่3นะคะ ประเภทที่3ก็จะเป็นครอบครัวขยาย ครอบครัวขยายก็จะมีสมาชิกประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกและญาติ เช่น มีปู่มีย่า มีลุง มีป้า มีน้า มีอา มีหลานๆนะคะ อยู่ร่วมกันนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวสุดท้าย ครอบครัวที่4นะคะ ก็จะเป็นครอบครัว ข้ามรุ่นนะคะ เป็นครอบครัวที่มีสมาชิก เป็นหลานที่อยู่กับปู่กับย่าหรือตากับยาย เนื่องจากพ่อแม่ ส่งลูก ไปให้ช่วยเลี้ยงดูนะคะทุกวันนี้นะคะ ครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ จะเห็นเยอะนะคะ ตามบ้านต่างๆที่พ่อแม่ทำงานต่างจังหวัด ไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูก ก็จะส่งลูกส่งหลานนะคะมาให้ปู่ย่าหรือตายายเลี้ยงดูแทนนะคะ ครอบครัว ที่ มีแบบนี้เขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ เรามาดูผังนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ข้างบนต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นปู่ย่า ปู่ย่าเป็นใคร ปู่ย่าก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ของพ่อของเรานะคะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นตากับยาย ตากับยายเป็นใคร ตากับยายก็เป็นพ่อเป็นแม่ของแม่เรานะคะ นักเรียนดูเครื่องหมายนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ที่คุณครูลากมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนักเรียนเองนะคะ เป็นตัวของนักเรียนเอง นักเรียนจะเป็นผู้หญิงหรือ ผู้ชายนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ นักเรียนบอกได้หรือไม่ว่าตัวเองเป็นผู้หญิง หรือผู้ชาย บางครอบครัวก็จะมีใคร มีพี่ชาย มีพี่สาว บางครอบครัวก็จะมีน้องชาย มีน้องสาว บางครอบครัวอาจจะไม่มีพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นลูกคนเดียวนะคะ ก็คือมีแต่เราคนเดียวก็มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปดูวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะคะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้าก็เป็นลูกของตากับยายหนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้าอ๋อมีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะหนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ